บัณฑิตหอการค้า
คูณร้อย
คูณโอกาสคูณความสำเร็จ
คูณความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ธัญกรวิลาวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ คณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานที่บริษัทมีดีไซน์พลัสค่ะ ตำแหน่งประสานงานและก็แอดมินค่ะ จบแล้วมีงานรองรับเลยค่ะ ในสาขาของเรานะคะ เน้นการทำงานเป็นทีมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะงั้นทุกวิชาจึงเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้หมดเลยค่ะ คือจูนอะเป็นเด็กช่วงโควิดเนาะ แล้วรู้สึกว่าสายงานที่มันยังอยู่รอดแล้วก็ไปต่อได้ดี ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะบีบแบบนั้นนะคะ ก็คือการค้าขายหรือแบบการทำงานแนวบริหาร แล้วส่วนในการที่แบบเลือกสาขาระหว่างประเทศใช่ไหมคะ เพราะว่าด้วยความตอนนั้นเด็กมากๆ แล้วไม่ได้หาข้อมูลเชิงลึกที่แท้จริงอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนระหว่างประเทศเพราะรู้สึกว่ามันครอบคลุมดี แต่พอเข้ามาเรียนจริง ๆ รู้สึกว่าสาขานี้อะค่ะ ให้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากๆ ทีเนี้ยมันมาพลิกผันตรงที่ก็คือเฟชชี่เนาะได้ไม่ได้มาทำสายงานบริหาร <laughs> จริง ๆ ก็เห็นว่าเม็ดเงินมันดีค่ะ ก็เลยเลือกที่จะทำต่อ แต่พอมาทำจริงๆอะค่ะ คือมันสนุกมากๆในการที่แบบเจอผู้คนหลากหลาย ซึ่งมันเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าทำให้เราแบบปรับตัวเข้ากับคนได้ง่ายค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ทั้งคนที่มีความฝันแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่ได้มีความฝัน ไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ ที่จะตามคนอื่นให้ทัน เราเป็นเราในแบบที่เราเป็นแบบนี้มันดีแล้วค่ะ แค่เราค่อยๆเดิน เดินช้าๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรีบ แต่เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จเองค่ะ UTCC ความฝันในวันนี้คือความสำเร็จของพรุ่งนี้